บักหอยขัวแล้วก็มี โมเมนต์เอาไปเกือกต้มมาบ่
บ่หอยขัวนี่ก็
หอยขัวนี่ละแล้วมา <laughs> ปูแดงมาจากฝั่งสปปลาวเนาะ นี่ตั้งพี่แหงแดงคักแล้วขัวให้แล้วสังเกตบ้างครับถ้าพ่อค้าแม่ค้ามาจากฝั่งนั้นเพราะสิมีปอกหอยข้อให้ทุกคน <laughs> เก็บภาพบรรยากาศในเบิ้งนะครับเด้อนี่คือตลาดนัดไทยลาวอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนม เอาตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงตลาดนัดไทยลาวอำเภอท่าอุเทนแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาพ่อพี่น้องกลับไปเก็บภาพบรรยากาศนะครับตอนนี้พ่อค้าแม่ค้ามาจากฝั่งสปปลาวเพิ่นกำลังวางของนะครับตอนนี้ เดี๋ยวจะกลับไปเก็บภาพบรรยากาศทางในนะครับเอาคอยติดตามเบิ่งนะครับ นี่ครับบรรยากาศตลาดนัดไทยลาวอำเภอท่าอุเทน ผู้คนกำลังเริ่มคึกคักครับ เพิ่นสิมีทุกวันจันทร์แล้วก็วันพฤหัสเด้อ กะคนก็หลายครับบ่แพ้ตลาดอยู่อำเภอธาตุพนมครับ นี่ครับผู้คนก็มากันหลายนะครับตลาดอำเภอท่าอุเทน บ่น้อยหนาเลยครับ เก็บภาพบรรยากาศในเบื้องมะขามหวาน นี่ครับ นี่ครับผู้คนมากันหลายครับ มีทั้งพ่อค้าแม่ค้าจากไทยแล้วครับพ่อค้าแม่ค้าจากฝั่งสปปลาว
อูดหนู
นี่ครับ
เออหนูมาแล่น
นี่บรรยากาศ ภาพเป็นสินค้าเป็นนำมาจากฝั่งสปปลาวเนาะนี่เนาะ สังเกตบ้างครับถ้าพ่อค้าแม่ค้ามาจากฝั่งนั้นเพราะสิมีปอกหอยข้อให้ทุกคน <laughs> มันสิมีปอกข้อให้ทุกคนนะครับ สังเกตเบิ่งง่ายๆครับถ้าพ่อค้าแม่ค้ามาจากฝั่งสปปลาว ถ้าพ่อค้าแม่ค้าทั้งฝั่งไทยสิบ่มีปอกข้อครับ เอาเก็บภาพบรรยากาศในเบื้องครับนี่ครับบุคคลมากันหลายครับช่วงนี้กำลังเริ่มมาหลาย คึกคักครับ นี่ครับสินค้าหนูหวายมี อันนี้ น้อยหยังล่ะผู้สาว เจ้าขายน้อยหยัง
นอสารจ้า
นอสาร อ้าวนี่ครับหลายสินค้าแล้วมีหลายอย่าง เขียดน้อยก็มีเขียดโม่ก็มี ทั้งพี่กำลังจามมีหยังกันทั้งนี้ กำลังจามมีหยังจามเผือก
นี่เขาเรียกเขียดขาคำบ่
ขาคำครับ <laughs> เอาเลยครับ
คืออึ้งน้อย เขียดขาคำ
เขียดขาคำ นี่ครับ ภาพบรรยากาศ ทั้งนี้หมากลำไย โล โลละสี่สิบบ่ไหมค่ะ
แมนค่ะ
โลละสี่สิบพวงละสี่สิบ ปูแดงมาจากฝั่งสปปลาวเนาะ นี่ตั้งพี่แหงแดงคักแล้วขัวให้แล้วแล้วแล้วหนึ่งให้แล้วเนาะ นี่ สุกแล้วทั้งนี้จานเท่าใดแล้วไหมค่ะ ฮะ ห้าสิบบาทครับเนี่ยครับปูแดงบ่ นี่ปูแดงแล้วแล้วหนึ่งเห็นแล้วเนาะ หนึ่งให้แล้วเรียบร้อยอันนี้หัวหยังนี่เผือกหยังนี่
มันฮะนะมันแรก
มันแล่ครับมันแล่ <laughs> โมเมนมันแล่ธาตุได้ครับมันแล่ครับ <laughs> หายโชคให้มันไหมค่ะ นี่หอย มี เอียนเล่าจนแข็งแกแดแล้ว <laughs> เราแช่เย็นมา <laughs> อ้าวนี่ครับนี่คือบรรยากาศ ดิ่งพระสุธาเล่าอันนี้เขียดเขียดเขียดแหงเขียดย่าง ย่างให้เรียบร้อยบักทั่วเดือนทั่วปีแล้วก็มีอยู่สามมัดเด้อทั้งนี้ เออ บักหอย ไข่มดแดงก็มีแล้วเนาะโอ้ไปเอามาแต่จังไหนว่าไข่มดแดงก็มีแล้ววะ
ไปแง่เอาไอ้
ไปแย่เอาโอ้เราไปสู่มากับผัวแล้ว
ก็ผัวมึงเลย
<laughs> มดแดง
มดแดงนี่
มด <laughs> สู่กับมดแดงบ่ <laughs> วานสู่กับผัว วานไปสู่กับผัวเอามา บักหอยขัวแล้วก็มี โมเมนเอาไปเกลือกต้มมาบ่
บ่หอยขัวนี่ก็
หอยขัวนี่ละแล้วอ่ะ <laughs> บ่ได้เกลือกต้มดอกแมงละง่ำเราไปสอนมา จะไปหาเองติ
ไปหาเอง
โอ้เก่งเลยครับเราไปหาเองเลยเนี่ย เราขยันดีเด้เนี่ยคน เอามาแต่เมืองหินบูนพุ่นละเนาะ ทางนี้ก็ปลาอย่างอันนี้ ปลารากกล้วยปลารากกล้วยอันนี้บ่ต้องถามดอกว่ากระทันหัวจักอยู่
ว่าให้เลยเหรอ
แต่ว่าอันนี้มาอย่างเกาะ ม่วงไข่ โอ้ม่วงไข่ นี่ครับ อ้าวโชคให้มันไหมค่ะ
เราสิให้นะ
เกียดโม่เล่าหลายหลายทั้งพี่กะได
คนบ่มีเด้มันร้อยเก้าสิบ
ส่วนครับปลาหลายครับ หาเก็บภาพบรรยากาศในเบื้องครับนี่คือบรรยากาศ ตลาดนัดไทยลาวอำเภอท่าอุเทนครับ คนก็มาคึกคักครับสินค้าก็มีหลายอันหลายอย่าง นี่ครับ ผมก็สิเน้นในเบื้องบรรยากาศผู้คนมานะครับเด้อ อาจสิบ่เน้นเรื่องสินค้าปานใด อันนี้นอสารบ่
แข็งเนาะ
นี่แล้วแกะให้แล้วก็มี แกะให้แล้วก็มีบ่อนแกะก็มี เอาไปแกะเอาก็ได้
แม่ห้อยจีบนี้ถ้าดาวแล้วก็
ฟังทั้งนี้จะเป็นสินค้าทั้งพ่อค้าแม่ค้าทั้งไทยเฮา อยู่คนละฝั่งครับ ฝั่งทั้งนี้จะเป็นพ่อค้าแม่ค้ามาจากสปปลาว นี่ครับฝั่งทั้งนี้ <laughs> สิมีสังเกตเบิ่งสิมีปอกข้อหอยทุกคนดอก <laughs> อันนี้ว่าแม่นหอยว่าแม่นมันหยังล่ะผู้สาว ฮะ เหี่ยวโอ้ย
นี่นะบักแฮวเป็น
คนไทยเขาบอกค่อยมักปานใดตัวเหี่ยวนี่ <laughs> กินแล้วมันเหี่ยว <laughs> แต่ว่าแซ่บเด้เนาะ
อร่อยดีนะ
เออกิน
ดีนะหัวเหี้ยว
กินแล้วสิสมหวังบ่อ๋อครับนี่ครับ กินแล้วสิสมหวังเด้อบ่เหี่ยวดอก เอาไข่ฝาแล้วก็มี เราไปแย่มากับผัวเรา <laughs> พากันไปบุกมาแต่ป่าใดผู้นี่เนาะ <laughs> แย่เอง ว่าความผัวพาไปแย่ เนี่ยเนี่ยกระปูเราห้อยเป็นเลยเป็นจุ่มไว้ให้คักก็ได้ครับนี่งามเด้นี่ นี่นี่จุ่มแล้วอะไรล่ะนี่
สาวะจ้ะ
ซาวบาทนี่ครับหามาได้ครับนี่ตลาดบรรยากาศตลาดไทยลาว
ไทยเรา
อยู่อำเภอ
ธรรมศาสตร์นะจ้า
มีแต่ของธรรมชาติ
ไข่มดแดงกับปูนา
ไข่มดแดงปูนาคนกับธรรมชาติ
คนกับธรรมศาสตร์
<laughs> ธรรมชาติสร้างมา
คนไม่ได้แต่งไม่ได้แปลงนะคนกับธรรมศาสตร์
ธรรมชาติเลยบ่
ธรรมศาสตร์เลยคน
โอ้ ธรรมชาติเลยทั้งทั้ง
ผักนามด้วยจ้าผักนามขยะจ้ามีมะแค่มีมะปูนา
ผักน้ำ ผักกระเดาหมักพริกทั้งนี้แล้วมีแต่หน่วยเขียวๆขาวๆหน่วยแดงๆมัวมี
เพชรสวยๆด้วยจ้า
เผ็ดสวยๆงามๆเอ่อซีมเบิ่งก็ได้ถ้าย่านบ่เผ็ดเนาะ
ก็ได้นะจ้า
<laughs> ให้แม่ค้าซีมให้เบิ่งแหน่ <laughs> นี่ครับ แม่ค้าเผ็ดอยู่แล้วแล้วก็นี่ครับบักบักทั่ว
ใช่
บักทั่วบักทั่วปีทั่วเดือนแล้วก็มี
แต่แต่ค่อยไปซื้อมักส้มกันยังยันส้มแต่ค่อยยังซิมเองเลย
ฮะ ว่า <laughs> ซีมโลดตีกันผู้ใดอยากซีมตี
ไข่มดแดงด้วยจ้า
คนเราได้นอสารบ่
ข้าวสารจ้า
นอสารเอา
จานละห้าสิบบาท
จานละห้าสิบบาท มาได้ ตั้งนี่
หัวจังเลยก็นี่
ปลาขาวเล่าคั่วให้ยังดีเรียบร้อยบ่ ถุงเท่าใดล่ะฮะ
โลละห้าสิบบาทจ้ะ
โลละห้าสิบบาท อ่านี่ครับเก็บภาพบรรยากาศในเบิ้ง นี่คือบรรยากาศตลาดนัด ไทยลาว อำเภอท่าอุเทนนะครับ จังหวัดนครพนมคือกันครับนี่ครับคึกคักบ่แพ้อำเภอธาตุพนมครับ ผู้คนมากันหลายครับ อ่านี่ครับเก็บภาพบรรยากาศในเบิ้งตลาดนัดไทยลาวอยู่ริมน้ำโขงครับอำเภอท่าอุเทนเด้อบ้านนี้ บ่แม่นอำเภอธาตุพนมครับอันนี้ สินค้าก็มีมากมายคือกันครับนี่ครับ ผักขี้ส้มขี้ขมเขียดโม่เขียดน้อยมีเบิ้เนาะผู้สาวทางนี้เรามาขายนี่สังเกตเบิ่งก็จะมีปอกหอยข้อทุกคนนะครับเพิ่นมาจากฝั่งสปป.ลาว เห็ดกระด้างดอกท่อกระด้งแล้วก็มีคือกัน <laughs> สามคนหมดต้นนี่แพงนี่ นี่ครับ เอาขายอย่างเนี้ยนี่ง่าเนาะ เออง่านี่ครับบ่แม่นง่วง เออเอาเอาให้โชคให้หมานแม่ค้า ตลาดยังอีกยาวครับบูนครับตลาด นัดไทยลาวอำเภอท่าอุเทนกะบ่น้อยครับ บ่แพ้ตลาดอยู่อำเภอธาตุพนมเลยครับยาวคือกันครับ ทั้งนี้ปลา
อันนี้ปลาปลาใน
ปลาในบ่ บ่แม่นปลานอกเด้อครับปลาใน
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นเอามาแต่นอกพุ่นละมาแต่ฝั่งสปปลาวพุ่นละ
มาแต่ปลาเล่าวไม่ใช่ปลาไทยฮะ
นี่อันนี้ปลาลาด
อันนี้สองร้อยแม่
นี่ครับ ผู้สาวขายปลา
มาเด้อถ้าต้องการปลาใหญ่มาทางนี้เด้อ
อ่า ปลาใหญ่ปลาน้อยได้เบิด
ปลาหน่อยปลาใหญ่ปลาลาด สองสอง
อันนี้นี่ข้าวจี ข้าวจีฝรั่ง แต่ว่าลาวเพิ่นมาขาย คนลาวเพิ่นเอามาขายอันนี้อันนี้ส่งเครื่องเนาะ
เครื่องจ้า
จักบาทส่งเครื่องนี่
สามสิบจ้า
อันนี้จักบาทนี่ถุงละจักบาท
เก้าบาท
สามบาทนี่ครับข้าวจีลาวเป็นแบบนี้เด้อ นี่อันนี้ส่งเครื่องแล้ว ผู้ใดอยากกลับมาลองเบิ่งอยู่ตลาดไทยลาวอำเภอท่าอุเทน เอาให้เบิ่งภาพบรรยากาศ ทางนี้แล้วขายปลาคอคั่วแล้วเนาะแม่ค้า
แมงดา
แมงดาตัวละเท่าใดแมงดาเจ้า ฮะ
ตัวละสาว
ตัวละสามบาทนี่แมงดา อู้ปลาอันนี้เล่าปลาหยังเกาะเพิ่นเอิ้น
ปลาขาว
ปลาข้าวครับนี่ครับตัวบักใหญ่ แต่ว่าอันนี้ปลาคอคั่วแล้วถุงละหรือว่าโลละเท่าใดนี่
โลละร้อยค่ะ
โลละร้อยแล้วคั่วให้แล้วเรียบร้อยนะครับนี่ เป็นจานกับมี นี่ครับ อ้าวนี่ครับนี่คือบรรยากาศขายปลาทางนี้
เจ้าคนแหละ ถั่วค่ะกำละสิบบาทสิบบาทค่ะถั่วปลอดสารพิษนะคะ
แม่ค้าทางนี้ละ อ้าว
ถั่วบ้านเฮาค่ะ
ทั่วบ้านใดล่ะบ้านเฮานั่น
ฝั่งนี้ค่ะแคมตะฟัง
<laughs> ฟังคุณบ่ฟังสปปลาวบ่
จ้ากำละสิบบาทสิบบาทเลยค่ะถั่วปลอดสารพิษนะคะ
เออ ละว่า ทั่วบ้านเฮาละว่า
พันสองร้อย
เจ้าคือบ่ขายปลาเที่ยวนี่
มีอยู่นะคะนี่ไงปลาเยอะแยะเลย
โอ้เราขายปลาอยู่ปลาหน่อย
มีแรกขอยางกระติ้วจะซี่ห้าเส้นเลยดูให้บอก
นี่ครับ เก็บภาพบรรยากาศในเบิ้งนะครับเด้อนี่คือตลาดนัดไทยลาวอำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม มื้อนี้มีโอกาสมาเก็บภาพบรรยากาศอีกนะครับ เพิ่นสิมีทุกวันจันทร์และก็วันพฤหัสเด้อครับเด้อผู้ใดสิมา ผู้คนมากันหลายครับคึกคักครับตลาดนัดไทยลาวอำเภอท่าอุเทน กับบ่แพ้อำเภอธาตุพนมครับนี่ครับตลาดยาวเหยียดเลยครับเป็นกิโลกิโลคือกันครับ อ่ะ ยังอีกฟังพุ่นยังมีอีกครับเดี๋ยวผมสิพาไปเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่ง อ่าตอนนี้เก็บภาพบรรยากาศฟังทั้งนี้ให้เบิ่งสักก่อน นี่ครับ อันนี้มะกอเนี่ย โล
มาเกาลัดน่ะละ
เกาลัดเนาะ โลได้ดอกเกาลัดเจ้า
สิบบาทจ้า
หกสิบบาทอ้าว
แก้วห้าสิบจ้า
ส่งมันมัน เอาไปเบิ่งฟังทั้งนั้นครับบานนี้ เบิ่งฟังนี่แหละมาเบิ่งฟังพี่บานนี้ นี่ครับ ฮอดแล้วเด้อตลาดนัดไทยลาว นี่ครับอำเภอท่าอุเทนเก็บภาพบรรยากาศในเบิ่ง